พอแล้วนะ ต้องให้พี่โมจ๊ะเขาถึงจะหัวเราะ
เออ
มาพี่โม
นะคะ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋จ๊ะ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ เอ๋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  จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เอ๋จ๊ะเอ๋เอ๋ เอ๋
เอาแต่หน้าหลานสองคนนะ เอาอีกทีพี่โม ลำระบำชาบก่อ ไปเลาะสนอจับใจ เสียงน้ำลังไหล เสียงน้ำลังไหลทบหาดทรายดังคลื่น กระทบหาดทรายดังคลื่นคลื่น ลำระบำชาบเกาะ ลำระบำชาบเกาะ ไปเลาะจะเนาะจับใจ ถ่ายข้างหลังด้วยน้ำลังไหล เสียงน้ำลังไหลกระทบหาดทรายคลื่นคลื่น กากากา เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง ตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา กากา อย่าถ่ายเกินนาทีนะเดี๋ยวส่งไม่ได้ ตุงตุงตะลุงตุงชุ ตุงตะลุงตุงชุ ลับตาละไป เอไว้เราทำใจก็เกิดขึ้นตา อ้าโอ้ อ้า โอ้ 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 อ้า พอแล้วค่ะโอ้โอ้ โอ้โอ้ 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 อู้อู้ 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 อู้ อู้อู้ อู้อู้ คันเหงือกเหรอคะ ควันขึ้น พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ตุ้ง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  ตุ้งตุ้งนะจ๊ะตุ้งตุ้ง ตุ้งตุ้ง ตุ้ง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  ตุ้งตุ้ง ตุ้ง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  ตุ้งตุ้งตะลุงตุ้งตุ้ง ตุ้งตุ้งตะลุงตุ้ง
จะเอ๋ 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 จะเอ๋
ถูกคอกันดีพี่น้องคู่นี้
จะเอ๋ หยุดนะ
หยุดนับเอาหา ไม่มี ไม่มีเอ้า เดานั่นแหละเดานั่นแหละ เดายังเจอเลย วันไฟชนะ วันไฟชนะ
วันนี้มันไฟชนะ วันนี้มันไฟชนะ วันนี้มันไฟชนะนะ
วันไฟชนะพี่โมเอะชโยชโยชโย ชโยชโยชโยฮะแกล้งหานั่นน่ะไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงนี้
เอาจริง คือผมว่าผมกะจะไปแอบตรงนู้นแล้วนะ
นึกว่าจะอยู่ทางโน้นอยู่ทางคุณปู่ไง
กลัวมันโกงเกินไป
ย่ายังไม่รู้เลยว่าหนู
เดี๋ยวมันโกงเกินไปเดี๋ยวมันโกงเกินไป
ตุ้ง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  ตาลุงตุ้งตุ้ง
จาดึง
ฮะ
อ่ะรอบนี้มันชนะ
มันชนะชโยชโย
จีจีจีเดี๋ยวพี่พาเต้นรอบหนึ่ง ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
ตึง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 
ชู
ตุ้ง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 
โอ้
ตุ้งตุ้งตุ้ง อยากได้เมื่อกี้ติดหรือเปล่าไม่รู้ เอ้ย กรี๊ดเลย เอ้ย เห็นน้องหรือเปล่านะ
เห็นสิ
เอ้าเร็วเสียงดัง
ละครชอบเกาะ สนอจับใจไพเราะสนอจับใจ ปอกได้ไงเพิ่งกินแมบแมบ